หน้าตามันน่ารักมาก เหมาะสำหรับการถ่ายรูปอัพลงโซเชียลเก๋ๆได้ด้วย นี่ ทำกี่ไม้ดีนะ ไม้เดียวก็ได้ ทำกินคนเดียว อุ้ยทำไมพูดงั้นน่ะ เดี๋ยววันนี้ทำให้หลายๆไม้เลย เพราะนี่คือ Sino Cooking Club ทำได้อร่อยแน่นอนค่ะ นี่คืออุปกรณ์นะคะที่เราจะใช้ในเมนูวันนี้ที่มีชื่อว่า Cocoa Pop Drink ค่ะ ทำกินเองก็ได้ ทำขายก็ดี หน้าตามันน่ารักมาก เหมาะสำหรับการถ่ายรูปอัพลงโซเชียลเก๋ๆได้ด้วย นี่ วัตถุดิบหลักของเรานะคะก็คือนี่เลยค่ะ ผงโกโก้ทิวลิปโกค่ะ ผงโกโก้ทิวลิปโกเนี่ยเขาจะมีไขมันโกโก้อยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผงโกโก้ทิวลิปโกนี้เนี่ยเขาจะเหมาะกับเครื่องดื่มแล้วก็ขนมที่อยากได้ความเนียนนุ่มค่ะ ไอศครีม พุดดิ้ง สปอนจ์ มูส ได้หมด ผงโกโก้ทิวลิปโกนะคะ ลักษณะพิเศษอยากจะให้เข้ามาดูตรงนี้ค่ะ นี่ ลักษณะของสีกลิ่นความเข้มข้นนะคะ แค่เปิดกระป๋องออกมาเนี่ยกลิ่นมันฟุ้งขึ้นมาเลย มันจะมีลักษณะที่เนียนละเอียด ดังนั้นเวลาเราเอาไปทำละลายเนี่ยมันก็จะละลายได้ง่ายด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำเครื่องดื่มกันค่ะ Cocoa Pop Drink ที่มี สาม รสชาติ คลาสสิก Salted Caramel Almond แล้วก็มอคค่าค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะทำโกโก้ Pop Slice ค่ะ ง่ายมากอะง่ายกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เพราะเราใช้วัตถุดิบแค่ สาม อย่างเท่านั้นค่ะ ผงโกโก้ทิวลิปโก นม แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ เราชามนะคะ วางไว้บนน้ำร้อนแบบนี้ แล้วก็ใส่ช็อกโกแลตเหรียญเข้าไปเลยค่ะ ระหว่างรอช็อกโกแลตเหรียญละลายนะคะ เราก็จะเอาผงโกโก้ทิวลิปโกนะคะ สองช้อนโต๊ะใส่ลงไปในถ้วยแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่นมลงไปนิดนึงค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ผงโกโก้ที่ดีนะคะ มันจะละลายน้ำได้ง่ายค่ะ จะไม่เกาะตัวเป็นก้อนเนาะเห็นไหมเสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะเทส่วนผสมนี้นะคะ ลงไปผสมกับช็อกโกแลตที่เราเตรียมเอาไว้ เราเอามาวางไว้ให้ช็อกโกแลตเหรียญมาละลายแค่นั้นก็พอละค่ะ ที่เราใช้วิธีการวางไว้บนแบบหม้อน้ำร้อนแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันให้ตัวช็อกโกแลตเนี่ยไม่โดนกับความร้อนโดยตรงเนาะถ้าตัวช็อกโกแลตโดนความร้อนโดยตรงเนี่ยอุณหภูมิที่สูงอาจทำให้ช็อกโกแลตไหม้ได้ค่ะ หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเราจะยกลงมาแล้วก็เทนมเพิ่มค่ะ เทใส่อุปกรณ์ช่วยค่ะ เพราะมันต้องเทลงพิมพ์ไง เดี๋ยวเสร็จนะคะ เราก็จะเทลงพิมพ์พร้อมกับท็อปปิ้งของเราค่ะ ขั้นตอนการลงพิมพ์นะคะ รสชาติที่วันนี้แพรจะทำนะคะ มีทั้งหมด สาม รสชาติค่ะ รสชาติแรกคือคลาสสิก ก็จะมีท็อปปิ้งนะคะ เป็นมัชเมลโล่แล้วก็ช็อกโกแลตชิพเม็ดเล็ก นี่ใส่ลงไป ส่วนอันที่สองเนี่ยทอฟฟี่คาราเมลนะคะ เอามาตำนะคะ ให้มันละเอียดแล้วก็มาผสมกับตัวแอลมอนด์ละเอียด แล้วก็หยอดเกลือเล็กๆค่ะ ก็จะเอามาใส่ลงไปเลยค่ะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยเราจะทำเป็นมอคค่าค่ะ เราจะใช้ลูกอมกาแฟค่ะ มาผสมกับคาราเมล ตัวนี้ต้องระวังเลยนะ เพราะว่ามันหวานมาก ก็ใส่ลงไป เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาตัวนี้ค่ะ ปิดลงไปค่ะ ล็อกเสร็จแล้ว เราก็จะเอาตัวช็อกโกแลตนะคะ ที่เรา mix เอาไว้เนี่ยเทลงไปค่ะ หนึ่งลูก ห้าสิบ กรัมก็พอนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะแช่เย็นในช่อง freeze นะคะ ข้ามคืนค่ะ แต่ว่า mark ไว้สัก สอง ชั่วโมงนะคะ เราค่อยเอาไม้ไอติมเนี่ยลงไปเสียบค่ะ มันจะได้กลายเป็นโกโก้ pop slice แล้วก็แช่ต่อไปทั้งคืนได้เลยค่ะ นี่ค่ะ แข็งแล้ว เราก็จะเอาเลาะออกมาจากพิมพ์นะคะ เราก็เลาะตัวนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ นี่ น่ารักเปล่า แล้วเดี๋ยวเราก็บีออกมาจากพิมพ์อีกทีนึง น่ารักอะเรียบร้อย ก่อนจะจัดจานนะคะ เอาอันเนี้ยกลับไปแช่ตู้เย็นอีกรอบค่ะ เพื่อให้มันเซ็ตตัวสำหรับการผสมนมนะคะ วัตถุดิบใช้ สาม อย่างเองค่ะ ครีม นม แล้วก็น้ำตาล สอง ช้อนโต๊ะค่ะ เวลาอุ่นนมนี้นะคะ ระวังอย่าให้เดือดนะคะ เพราะว่าอุณหภูมิที่สูงเนี่ยมันจะทำลายรสชาตินมแล้วก็ครีมค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอาส่วนผสมทั้งหมดไปพักรอไว้ในตู้เย็น เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ก็ถึงขั้นตอนที่เราจะมาจัดจานให้มันน่ารักแล้วค่ะ เราก็จะเอาแก้วของเรานะคะ มาใส่กับนมที่เราผสมเอาไว้ นมเนี่ยเราใช้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัมก็พอค่ะ ต่อ หนึ่ง โกโก้ pop slice ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็จะเอามาวางรอไว้เลย อย่างที่บอกเราทำสามรสชาติใช่ไหมคะ ดังนั้นการตกแต่งของเราเนี่ยก็เลือกได้เลยค่ะว่าจะตกแต่งด้วยรสชาติไหน แพรเลือก salted caramel almond ค่ะ เราก็จะเอาซอสคาราเมลนะคะมาวางลงไป อันนี้นะคะเราก็จะใช้ลูกอมคาราเมลนะคะ มาผสมกับแอลมอนด์แล้วก็หยอดเกลือลงไปนิดนึงค่ะ แล้วเราก็เอามาโรยไว้อย่างนี้ เสร็จปุ๊บ เราก็เอาช็อกโกแลต pop slice ของเรานะคะ วางลงไปแบบนี้ เฮ้ย น่ารักเนาะ น่ารักแบบเนี้ยถ่ายรูปค่ะ ตกแต่งเสร็จแล้วเราก็ต้องมาชิมกันค่ะ วิธีการนะคะ ง่ายมาก เอามาจุ่มลงในนมแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนเลยค่ะ ดูดิ เห็นเป้ามันจะมีความน่ารักของมันอยู่อะตัวแบบแอลมอนด์กับเนี้ยที่มันที่เราใส่เข้าไปด้วยอะมันก็จะค่อยๆละลายมาอยู่ในนมด้วย เสร็จเรียบร้อยโอ้ เฮ้ย ดีมากอะอร่อยมาก และถ้าใครอยากทำต้องไม่ลืมเลยค่ะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราต้องเลือกวัตถุดิบที่ดีค่ะ อยากทำขนมให้อร่อย สีสวยและมีรสชาติดี ก็ต้องเลือกผงโกโก้ทิวลิปโกนะคะ กระซิบบอกเลยว่าใครที่อยากเอาไปทำเสิร์ฟในร้านกาแฟ หรือร้านคาเฟ่ได้เลยนะ เราไม่หวงสูตรนะ เพราะว่า decoration ต่างๆ เราคิดมาเพื่อคุณละค่ะ ตอนเนี้ยขอจบแก้วนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวครั้งหน้านะคะ แพรจะมีเมนูอะไรมาฝากกันอีก ก็ต้องติดตามได้ใน Sino Cooking Club ทำได้อร่อยแน่นอนวันนี้ไปแล้ว บาย